สวัสดี ก็เราพ่อมดแม่มดทั้งหลาย ก็อยู่กับผม พ่อมดฝึกหัด โอเค อันนี้เกมมันเริ่มสอนมานี่เป็นการปล่อยพลัง พันปักษา อู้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  แล้วทำไมหน้าจอจะขึ้นแดงๆ โอ้ โหให้เลือกพลังของคุณ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบดินนะ แต่ไฟก็เท่นะ น้ำแข็งมันดูแบบ เย็นชาแบบ เท่ไปคนละแบบ ถ้างั้นผมเรียกดิน โว้ อู้อู้อู้ ดูไปดูมาแล้วมันเหมือนหลุมดำมากกว่าดินนะเนี่ย เนี่ยมันเหมือนหลุมดำจริงๆนะเนี่ย อ๋อ มันคือการผสม อ๋อ เป็นการผสมผสานกัน อู้ มีเพชรให้เก็บ โอ้ ขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ ยาพิษ นี่โอ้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  โว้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  เอ้ยตรงมีคนโดนบ้างแหละ เอ้ย โดนแล้วหนึ่ง เอ้ย โดนแล้วสอง อ้าว ไม่นะ โอ้ ด่านแรก ด่านแรกผ่านไป โอ้ มีฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย แต่ต้องดูโฆษณา อันนี้มีฝึก อันนี้ก็ต้องดูโฆษณา แล้วจะให้มาทำไม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเพิ่มเลือดจากการ ฆ่าศัตรูกับ เอา HP ก่อนนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่โดน มาสิ โอ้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 โดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บนี่อีกนาน เอาสิ โอ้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  เอ้ยโดนโดนโดน เอาเป็นพลังไฟเป็นการผสมผสาน พายุทอร์นาโด damage ไม่แรงแต่เจ็บปวด เอาไปรับไป มันคือพลังแห่งความยิ่งใหญ่ <laughs> รู้สึกโกงสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้โหชักเฟี้ยวฟ้าวเราตากผ้ายิ่งนัก พลังทอร์นาโด เกมนี้ก็ไม่ใช้เน็ตนะ ก็ จะเปิดใช้เน็ตก็ได้ แต่เห็นเขาบอกว่าโฆษณามันเยอะก็เลยปิดดีกว่า เฮ้ยรับไป วิ่งเร็ว รับไป รับไป รับไปซะ พายุของฉันนะมันอันตรายมาก ฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะมองไม่ทัน นานนี้ โอเคไม่เป็นไร โอ้ เฮ้ย สุดยอดอยู่ ใช้ได้นะค่อนข้างสวยเลยแหละ มีเปลี่ยนอาวุธด้วย อ่ะอัปเกรดไป ของใหม่ต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วมีคนเคยบอกเอาไว้ มีพวกรางวัลความสำเร็จ รับไป รับไปอีก แล้วก็มีให้อัพ อ๋อไม่ใช่ให้อัพเป็นแบบ ให้หาสูตร เพื่อมารับเพชรอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคโอเค แล้วก็กดสุ่มได้ฟรี โอ้ ได้ชุดใหม่ โอ้เพชรไม่พอเอ้ยไม่ใช่ตังค์ไม่พอ โอเคไปเล่นกันเลยดีกว่า ก็ถือว่าดีอยู่นะ ตอนนี้เราก็มีพลัง เป็นพลังเหมือน บอนเกนจิ หรือว่าพันปักษา อุ้ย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 โดนโดนโดน เอาเราไปเอาไปเอาไปเอาไป ต่างคนต่างแลก เอาเป็น เพิ่มความเร็วก็แล้วกัน จะได้ยิงเร็วๆ เอาสิ ต่อไปผสมอะไรผสมหิมะอีก อู้กลายเป็นหิมะสามทาง แต่ damage เบาเหมือนปืนลูกซอง อู้อู้ โดนผสาน <laughs> โดนผสานพลังใส่ หลังแทบหักลองใหม่ลองใหม่ ต่อไปเราลองเปลี่ยนเป็นพลังไฟดู รับไป มาพลังไฟของฉัน มันช่างร้อนแรง ปล่อยไปก่อน ฮึบไม่มีใครก็ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน เอ้ย ปล่อยไปก่อน เอ้ย โอกาสติดคิกับพิษดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อู้เก็บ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  เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ต่อไปเอาเป็นไฟ ไฟ ไฟมันลุก ไฟมันร้อน มันคือความร้อนของไฟ มัน เอื้อ หลบไม่พ้น โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ยอม เราไม่ยอม เปิดกล่องมา ได้กำไรแห่งชีวิต quest เก็บ เก็บ โอเค แล้วก็รับ เปิด ชุดลายพราง เก็บ โอเค มีตั้งชื่อ มีคาถารับ ไม่ใช่คาถาแบบลึกลับอะไรนะ คาถาแบบ หมายถึงรับเพชรเนี่ย โอเค ต่อไปก็เปลี่ยน เปลี่ยนดีไหม เดี๋ยวดูกัน โอ้ เปลี่ยนแหละ ดีแล้ว เรียบร้อยไป บวกต่อ มา ครั้งนี้ เราอัปเกรดแล้ว เราแข็งแกร่งขึ้น นิดหน่อยเฮ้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 ยรับไป พลังไฟแห่งความร้อนแรงอ่ะโว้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 หลบหลบแบบดิจิทัลเอ้ย reload เร็ว นี่แหละที่ต้องการ นี่แหละที่ต้องการนะ แล้วก็พลังไฟแห่งความร้อนแรงเฮ้ย นี่แน่ระยะไกลขึ้น พลังไฟแห่งความร้อนแรง ตอนนี้พลังไฟได้3แล้วนะ ไปด่าน2โอ้หวัดดี ฉันไม่ดูโฆษณา ขอโทษด้วย เฮ้อนี่แน่ reload เร็ว ความไวคือทุกสิ่ง มันคือความไวโอเค มาสิ ใครหน้าไหนก็เข้ามาแล้ว ความเร็วของฉันน่ะ มันบ้าคลั่งแล้วล่ะโอ้โอ้โดน2ไฟอีก โอ้เท่นั้นเนี่ยยาพิษรับไป รับไป รับพลังไฟแห่งความร้อนแรงไป ความเร็วพุ่ง จะได้แบบปล่อยไปเร็วๆ skill ช้าอยู่นะ skill ที่ปล่อยออกไปนะ แต่ reload เร็วอยู่ อะไร อะไร คิดจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ แกคิดผิดแล้ว เพราะฉันมีพลังไฟแห่งความร้อนแรง เอ้ย เอ้ย โอ้ แต่มันร้อนแรงกว่า ไม่เป็นไร เรามีเพชร เขาเรียกว่าพลังของเพชร เอ๊ะ ว่าแต่ไม่มีใครเลยเหรอ นั่นนี้ skill ไฟมันดีอยู่นะ แต่มันช้า อุ้ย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 แรง แรงโชด ไม่ได้ละ เราต้องเปลี่ยนเป็นพลัง น้ำแข็ง เออ ใช่ ผมว่าครั้งต่อไปน้ำแข็งน่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ เข้าสู่ช่วงเก็บ โดนไป น้ำแข็งมา โอ้ ว้าว โอ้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  เอาปล่อยไป ฮึบ อุ้ย โอเค ต่อไปพลังน้ำแข็ง ต่อไป damage เราจะเบามาก โอ้โห skill ช้าด้วย รับไป อู้อู้ มีต่อยด้วย โอเค เอาเลือดไว้เยอะๆ เราต้องมีเลือดเยอะๆ ไป ต่อไป บุก ลุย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  โอ้โอ้ หลบ skill หลบ skill หลบ skill ที่มันจะปล่อยมา หลบหลบหลบหลีก หลบหลีก หลีกหลบหลีกหลบหลีก โดนไป ไกลขึ้น ไกลขึ้น มันคือของดี ไกลขึ้นมันคือของดี ไกลขึ้นมันคือของดี เพื่อ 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 โอเค อุ้ย หลบ หลบ เอาไง เอาไง เอาไงต่อไอ้หนุ่ม เอาไงต่อ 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 น้ำแข็ง มา น้ำแข็งขั้น3แล้ว ดู skill หน่อย โว้ เป็นคลื่น เป็นคลื่นน้ำเลยนะ ปล่อยขึ้นน้ำไป โอ้ไกลนะเนี่ย อืม อู้อู้อุ้ย เอาสิ เอาสิโลบเหรอโลบเหรอ แค่ไหนกันเชียวฮะ ฮะฮะแค่ไหนกันเชียวฮะฮะฮะ ไอ้ไกลขึ้น ปล่อยไป ปล่อยไป หวังว่าจะมีศัตรูโผล่มา เราสแปมไปหลบหลบ โดน เอ้ยเราอย่าไปโดนพลังของไอ้พวกนี้เด็ดขาด มันแรงมาก แรงสุดๆไปเลย รับไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย รับไป เอ้ย โอ้นึกว่าจะไม่รอด เอ้ยผ่านแล้ว เปิดกล่องขอของจำแจม ขนนก โอเคดีอ่ะ ต่อไปก็ด่านต่อไปสินะ อ่ะเปิดกล่อง ลองเปิดกล่องธรรมดาปุ๊บ โอ้เปิดกล่องวิเศษได้ของดีนั่นเนี่ย คาถารับ ต่อไปเรายังไม่ทันได้ใช้คาถาหิน เอาไว้คลิปหน้าไหม คิดหนัก อู้ เพิ่ม skill ให้ด้วย โอเคเอาไว้คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ แหม เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกคาถาให้หมด ตอนนี้เดี๋ยวดู วิชาและท่าทางของคาถากัน โอเคเส้นทางก็จะประมาณนี้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย